ใหญ่บ่พี่น้องใหญ่บ่นะครับผมนะครับ บักเอฟบักเอฟเลยนะครับผม จักแม่นหยังตัวหยังนั่นเหรอพี่น้องเรียนสวนเจเฮห้าอยู่นะครับ จะมีรถเจ้าหน้าที่บอกเวลารถจะขยับนะครับผมเวลารถเครนใหญ่ๆจะขยับนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วนะครับเห็นไหม นะครับ ลองพี่น้องเบิ้งนะครับผมตอนนี้เขากำลังเอาตู้ขึ้นเรือใหญ่นะครับเห็นไหม กำลังลำเลียง ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นเรือนะครับ โอ้กว่าจะ เต็มลำแต่ละลำนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆเพราะมันบ่ไกลนะครับผมซูมให้เบิ่งนะครับเห็นป่ะ ไปแล้วไปแล้วนะครับเห็นไหม กำลังไปแล้วนะครับ คนขับกับเก่งเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม จักเป็นอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ ส่วน C5 นะครับอันนี้ยังรถบ่หลายนะครับนี่ยังมาเลี้ยงรถหลายตะไนนะครับนี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับผมเห็นไหม เขาจะมีรถนะครับนี่ รถเจ้าหน้าที่เขานะครับเวลาเขาจะขยับออกมานะครับเห็นไหม พูดอ่ะ เอาหมุนหลอดหมุนไปเลยมันมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเห็นไหม ฮึด ฮึด จะสีเดินหน้าถอยหลังดูพี่ ฮึด ฮึดนะครับโอ้หล่อใหญ่ครับพี่น้องเลย พอสีเดินลงตัวง่ายบ่เนาะเนาะ มามามา ไปแล้วพี่น้องล้อเลี้ยวอะไรเห็นบ่คุณนะ ดูการเลี้ยวของล้อรถนะครับเห็นไหม เอามันขึ้นไปทางสั้นล้อมันขึ้นไปทางสั้น โอ้ ฮึด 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 ฮึดนะครับดูครับมึง โอ้เลี้ยวเข้าข้างในเนาะครับเนาะนะครับเห็นบ่ ใครยังไม่เคยเห็นดูเลยนะครับเนี่ยนะครับ เวลารถใหญ่เขาจะเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมเครื่องจักรขนาดใหญ่เลยนะครับ เฮิร์ดเฮิร์ดเฮิร์ดนะครับ จึ๊บ ก็จะมีเซ็นเซอร์จับนะครับผม เรียบร้อยนะครับเรือข้างหลังนะครับเดี๋ยวนี้ข้างหลังนะครับเห็นไหม นะครับผม จะมีรถเจ้าหน้าที่เขานะครับ มาเขาทาพี่น้องเขาทาไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับผมเห็นไหม นะครับ เวลาจะเดินหน้าก็ต้องมีรถนี่นะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วนะครับผมนะเห็นป่ะ โอ้ยผมสิได้ลงง่ายบ่นี่เบิ่งดูคุณนะ เจ๊กเล็กเจ๊กเล็กเจ๊กเล็กไปแล้ว เห็นไหมครับ ไปแล้วอ้าวพี่น้องเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ